ซ้ายซ้ายซ้ายหน่อย ตั้งกำแพงทำยังไงไปดูกันครับก่อนอื่นเราไปดูก่อนครับว่าฝั่งไหนที่เราเรียกว่าเสาแรกก็เสาสองถ้าบอลอยู่ทางขวามือเนี่ยเสาแรกก็จะเป็นทางขวามือเราครับกลับกันครับถ้าคนยิงอยู่ทางซ้ายมือเพราะฉะนั้นเสาแรกก็จะเป็นทางซ้ายมือนั่นเองส่วนเรื่องจำนวนของกำแพงครับผมจะไม่ fix แล้วกันเนาะอันนี้ตามแต่สถานการณ์ตรงหน้าไปแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับโอเคต่อไปเรามาดูวิธีการตั้งฟรีคิกกันดีกว่าก่อนอื่นครับเรามาดูที่คนยิงก่อนว่าคนยิงถนัดเท้าไหนอย่างในกรณีนี้ครับคนยิงถนัดเท้าซ้าย เพราะฉะนั้นครับวิธีโค้งของบอลเนี่ยมันจะโค้งเข้าในประตูครับแล้วค่อยออกนอกมาเสียบเสาตรงนี้เพราะฉะนั้นการตั้งกำแพงครับเราจะตั้งพอดีเสาเลยซ้าย ซ้าย ซ้ายอีก นิดนึง นิดนึง โอเค อ่าเห็นไหมครับมันจะพอดีทับกับเสาเป๊ะเลยมันจะต้องเป็นแนวเดียวกันแบบนี้ และกรณีที่สองครับคือคนยิงเนี่ยถนัดเท้าขวา อ่าเพราะฉะนั้นครับบอลเนี่ยมันจะโค้งอ้อมกำแพงแล้วค่อยเข้าเสาตรงนี้ การตั้งกำแพงของเราครับจะต้องตั้งเผื่อนิดนึงเราจะไม่ตั้งพอดีเสาแล้วเราต้องเผื่อออกมาประมาณหนึ่งคน ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง โอเคพอ ประมาณนี้ครับทุกคนจะเห็นได้ว่าเราจะตั้งเผื่อออกจากเสามาประมาณหนึ่งช่วงคนเพื่อกันบอลโค้งนั่นเองประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการตั้งฟรีคิกเห็นไหมครับว่าง่ายมากๆยังไงก็ลองเอาปรับใช้กันดูนะ